أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัลฮัมดุลิลลาห์ต้องขอชุกรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่ได้เดินทางให้พวกเราได้มาพบกันในเรื่องราวของการตะดับบูรอายาตจนมาถึงณวันนี้วันนี้เราจะมาให้พี่น้องเดินทางมาถึงในหัวข้อเรื่องของแนวทางของหัวใจในการตะดับบูรอายาตในตอนที่สองเพราะว่าแนวทางเนี่ยมันจะมีอยู่หลายข้อก็คือหลายอายาตก็คือเราจะได้เอาเราได้เอาแนวทางของหัวใจในสูเราะห์ตอฮานะพี่น้องนะไม่ได้มาจากของครูเลยนะพี่น้องมาจากแนวทางของหัวใจที่อัลลอฮ์ได้บอกเราไว้ในสูเราะห์ตอฮาสูเราะห์แห่งความสุขนะพี่น้องนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรื่องนั้น นะพี่น้องทุกสิ่งอย่างเราจะเริ่มต้นด้วยการดูอาเรามาดูอากันก่อนนะพี่น้องนะอุซิบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัดยาอัรฮัมัรรอฮิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุลาอิลาฮุวะร็อบบุลอารชิลอาซีมตะบารักัลลาซีบิยะดิฮิลมุลกวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร ยาอาลีมยาฮะกีมยาร็อบบีลาอิลาฮะอิลลันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนร็อบบิซิดนีอิลมันนาฟีอาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อิดินัสซิรอตัลมุสตะกีมร็อบบะนาอาตีนาอัลฮิกมะตะวะฟัศลัลคิตอบร็อบบะนาอาตีนา ร็อบบะนาอาตีนามินลาดุนกะเราะห์มะฮ์วะฮัยยิลานามินอัมรินา รอชาดาอามีนยาร็อบบะลอาลามีนร็อบบะนาตะกอบบัลดุอา อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัด อัลฮัมดุลิลลาห์ และแนวทางของการตะดับบูรอายาตของเราเนี่ย ครั้งที่แล้วเราก็ได้มาถึงเรื่องราวของ เอ่อผู้คนที่ ก่อนที่จะมาถึงเรื่องราวของแนวทางของหัวใจของเรานะพี่น้อง ตอนที่แล้วตอนแรกเนี่ยเราได้เล่าถึงเรื่องราวของผู้คนที่เขาไม่สนใจจดหมายรักของอัลลอฮ์เขาละเลยเขาทอดทิ้งแล้วก็เลยทำให้หัวใจของเขานั้นแข็งกระด้างแล้วก็ผลของการแข็งกระด้างของหัวใจของเขาในดุนยานั้นผลของเขาเป็นอย่างไรเราก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังไปแล้วนะพี่น้องนะพี่น้องก็ตามไปดูได้นะถ้าพี่น้องท่านใดที่เพิ่งจะมาถึงหัวข้อนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะพี่น้องนะ เราจะมาดู แล้ว เรื่องราวของ ผู้ที่ หัวใจแข็งกระด้างของเขาเนี่ยในอาคิเราะห์เนี่ยเมื่อเขาได้เดินทางมาถึงณพระองค์ในวันนั้นเขาจะเป็นเช่นไรนะพี่น้องนะ อ่าเราต้องยกเลิกอันนี้ก่อนนะ แล้ว นี่นะพี่น้อง เราจะให้พี่น้องดูอันนี้ นี่เขาเป็นอย่างไรนี่จะต้องอยู่ในนี้ อืม นี่ แล้วทำไมเราถึงต้อง เอ่อ มีแนวทางของหัวใจเนาะ ก็คือในเรากำลังเล่าเรื่องราวของพี่น้องในเรื่องของการตะดับโบสนะพี่น้อง เพื่อที่การตะดับโบสเนี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อให้เราเข้าใจในอัลกุรอาน เข้าใจในอัลลอฮ์และรอซูล และ เอ่อ ผู้ที่จะมาขับเครื่องมือตะดับโบสเพื่อให้เราเข้าใจเนี่ยก็คือหัวใจของเรา เพราะฉะนั้นแนวทางของหัวใจจะต้องเป็นเช่นไร อ่า อัลลอฮ์ก็บอกเราในซูเราะห์แห่งความสุขนี้นะ แล้ว อ่า เรามาดูเนี่ย อ่า ก่อนที่จะเล่าถึงแนวทางเนี่ย อัลลอฮ์ได้บอกเราในซูเราะห์ ตอฮาอีกเช่นกันนะพี่น้องนะ ก่อนที่อัลลอฮ์จะเล่าถึงแนวทางของหัวใจเนี่ยว่าจะต้องทำอย่างไรเนี่ย อัลลอฮ์ก็ได้เล่าให้เราได้รับรู้ถึงผล เดี๋ยวแก้ไขก่อน ผลของผู้ที่เขาได้ละเลยจดหมายรักของอัลลอฮ์ไม่สนใจที่อยากจะเข้าใจ ไม่สนใจที่อยากรับรู้ ไม่สนใจในการเข้าหาอัลลอฮ์ หกสิบ ปีที่อยู่บนดุนยาเนี่ย จดหมายรักก็อยู่กับเขา แต่เขาไม่สนใจเลยเนี่ย เหตุเขาจะเป็นเช่นไรณวันนั้นนะ นี่อัลลอฮ์บอกนี่ เย้าในการตะดับบูรอายาตนะพี่น้อง เราก็จะมาอยู่กับอายาตของอัลลอฮ์ อายาตไหนล่ะที่อัลลอฮ์บอกผลก็คือสูเราะห์ตอฮาตอนสรุปเนาะ จะเป็นอายาตที่อยู่ก่อน อ่า นี่ละ แนวทางในของหัวใจในการตะดับโบรสู่ความสุขของหัวใจเนี่ย ก็คืออายาตที่ตรงนี้พี่น้อง อายาตที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะพี่น้องนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ หนึ่งร้อยเจ็ด ไอ้หนึ่งร้อยแปดนี่ หนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยนะ อายะสอง หนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยเก้าของสูเราะห์ตอฮาเนี่ย เป็นผลของผู้ที่หัวใจแข็งกระด้างเมื่อเขาอยู่หน้าอัลลอฮ์ เมื่อเขาไปอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันอาคีเราะห์นะพี่น้อง เรามาดูทีละอายาตกันนะพี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์ เวลาเราตะดับบูรอายาตเนี่ย ครูก็พยายามบอกเสมอเพื่อให้เราได้ชินกับอายาตของอัลลอฮ์ เพื่อให้เราได้เข้าใจจากอายาตเป็นอายาต คำอายาตก็คือคำของอัลลอฮ์ ฮูรุฟของอัลลอฮ์ อายาตของอัลลอฮ์ ซูเราะห์ของอัลลอฮ์นะพี่น้องนะ อ่า เมื่อเราเข้าใจคำเนี่ย เราไปฟังที่ไหน เราไปเจอที่ไหน อ่า เราก็จะชินกับมันนะพี่น้องนะ เราก็จะเข้าใจมันจากคำคำนั้นเลย ไม่ต้องมานั่งแปลอยู่นะพี่น้องนะ อย่างเช่นอันนี้ เราก็ ผลของผู้ที่หัวใจแข็งกระด้างก็คือ หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยเก้า เราจะเริ่มจาก หนึ่งร้อยแปด ก่อนนะพี่น้อง อายะที่ หนึ่งร้ แปด ก็คือ กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ยะมะอิซียัตตะบิอูนัดดาอิยะ ลาอิวะจะละ วะคอชะอะติลอัสวาตุลิรเราะห์มานิฟะลา ฟะลาตัสมะอุอิลลาฮัมซา อืม อันนี้คือหนึ่งร้อยแปดพี่น้อง ก็คือว่าเยา เอาเราบอกว่าเยา อ่า ทีนี้เราไปเจอเยาที่ไหนก็คือแปลว่า day แปลว่าวันพี่น้อง อ่า วัน นะ นี่ แล้วเพื่อที่ทำให้พวกเราได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะตามไปดูในแอปนะพี่น้อง แอปดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้มันแค่เป็นแค่อายาต เราไม่ต้องโยงอะไรมาก นะ เราจะให้พี่น้องไป ไปดูในอายาต วันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ เราได้แคปหน้าจอให้พี่น้องแล้ว อ่า นี่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเรานะ เดี๋ยวเราแก้ไขก่อน อ่า นี่ นี่ เยา เดี๋ยวเราทำให้ชัดเจนนิดนึงก่อน เยามาอีซี เยามาอีซิน เยามาอีซี เยา เยา อันนี้เยา นี่ อ่า เยาเฉยๆก็คือ day ก็คือ day ก็คือวัน อ่า เราทีนี้เราไปเจอเยาที่ไหนในอัลกุรอาน เราก็รู้แล้วมันคือวัน อ่า นะวัน มาอีซี วันนั้น on that day อันนี้เขาแปลว่า on that day ก็คือในวันนั้น เยามาอีซี อ่า เราไปเจอเยามาอีซีที่ไหนก็คือวัน วันนั้น อ่า ยัตตะบิอูนา ยัตตะบิอู อิตตะบิอู ยัตตะบิอู นี่ก็คือ follow will follow อันนี้ละ will follow นี่ก็คือว่า จะตาม อ่า จะตาม วันนั้นจะตาม อ่า เราไปเรื่อยๆตามคำอย่างนี้เลยพี่น้อง ดะ ดาอียา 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 ก็คือ the caller ผู้ร้องเรียก อ่า เรามี will follow เรามีผู้ร้องเรียก เรามี ผู้ follow ผู้ตาม เรามีผู้เรียกกับผู้ตาม อ่า เราเห็นภาพได้ยัง เรามีสอง สองผู้ละ ผู้เรียกกับผู้ตาม นะ อ่า นี่ ผู้เรียกกับผู้ตาม ลา ไม่ อันนี้ไม่ อ่า อีวาจา อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ มาอัฟนะพี่น้องนะ อีวาจา อีวาจาก็คือ deviation หมายถึงเบี่ยงเบนหรือว่าบ่ายเบี่ยง อ่า เบี่ยงเบนหรือว่าบ่ายเบี่ยง ลาหู จากมัน from it it คือใคร จากมัน มันคือใคร ก็คือผู้ร้องเรียก อ่ะ ก็คือ the caller ก็คือผู้เรียก อันนี้มี อันนี้ก็คือผู้เรียก กับอันนี้ก็คือผู้ตามอ่าเนี่ยพูดตามนะพี่น้องนะ มีสองคนนี้ มีผู้เรียกกับผู้ตามอ่าในวันนั้นอ่าแล้วก็คือวันนั้น ก็ผู้ที่เอ่อผู้ที่ตามเนี่ยก็จะลาลาอีวลาอีวาจาลาหูไม่บ่ายเบี่ยงไม่เบี่ยงเบนลาหูจาก from it จากมันก็คือจากผู้เรียก ก็คือว่าผู้เรียกเรียกไปทางไหนก็จะต้องตามไปทางนั้นอ่าก็คือไม่บ่ายเบี่ยงก็คืออาจจะอยากบ่ายเบี่ยงแต่บ่ายเบี่ยงไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ในภาพนี้คือไม่บ่ายเบี่ยง no แปลว่าลา ก็คือเราเราเอาตามประโยคธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องนะ ในวันนั้นก็จะมีเอ่อ they follow พวกเขาก็จะตามตามใคร the caller ผู้เรียก ลาไม่ อีวาจาไม่บ่ายเบี่ยง ลาหูจากมันอ่าก็คือไม่บ่ายเบี่ยง ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับอัลกะฟีทุกวันศุกร์เราจะเจอคำนี้แล้วพี่น้อง อีวาจาเนี่ยอ่าอัลลอฮ์บอกเราแล้ว ถ้าเราจะอยู่กับคำแบบนี้เราก็จะคุ้นๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอีวาจาเนี่ยอีวาจาเนี่ยเราเคยเจอมาตลอดตลอดแล้วในวันทุกวันศุกร์ว่ากุรอานเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่ทำให้มันมีอีวาจา ก็คือมันจะไม่เบี่ยงเบนไปทางไหนหมายถึงมันจะตรงดิ่งไปสู่อัลลอฮ์นะอันนี้ก็คือกุรอานของเราจะตรงพาเรานำสู่อัลลอฮ์อย่างเที่ยงตรงไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่ไปสู่สวรรค์ของเราไปยังหาอัลลอฮ์อย่างตรงเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมเลี้ยวไปไหน นี่แหละนะ เราเอาตรงนี้ก่อนพี่น้องนะวาคอชาอาติน เดี๋ยวมันจะยาวอีกอ่ะว่าคอแล้วเราก็ตามมาดูต่ออย่างไร เอ๊ะ และเป็นอย่างไร ใครคือผู้เรียก ใครคือผู้ตามเนาะอ่ะวาคอชาอาติน แอนวาคอชาเราคอชาอาติน เราคุ้นแล้วพี่น้อง วาคอชาอาติน ในตอนที่แล้วเราเคยเจอแล้วคอชาอาตินจำได้ไหมพี่น้องอ่าเดี๋ยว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 เราให้พี่น้องดูอันนี้ของคราวที่แล้วนิดนึง พี่น้องจะได้คุ้นคุ้นอ๋ออันนี้เราต้องยกเลิกก่อนถ้าเราจะตามไป เราต้องยกเลิกอันนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนะ พี่น้องคุ้นๆกับคำนี้หรือยัง นี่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 อ่าอันแรก อันแรก อันแรกของเราที่เราได้เรียนอ๋อไม่ใช่อันนี้ อันไหนนะของเราอายาตที่ เดี๋ยวนะ นี่ อายัดนี่ อ่า อายัดของคราวที่แล้วพี่น้อง อ่า นี่ เดี๋ยวเราแก้ไขนิดนึง เพื่อให้พี่น้องได้จำได้ เพราะว่าถ้าเราอยู่กับคำนะ เราก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คำที่เราเคยเจอแล้ว เห็นไหมพี่น้องนี่ วันที่เราบอกว่าวันนั้นเห็นไหม ตาขอชาอา อากูลูบูโฮม จำได้ไหมพี่น้อง อ่า เมื่อของ เอ่อ วิดีโอที่แล้วนะพี่น้องนะ ผู้ที่อัลเลาะห์กล่าวถึงผู้ศรัทธา หัว หัวใจกูรู้แปลว่าหัวใจ กูรู้หัวใจของพวกเขาจะนอบน้อม ตาคอชาอา คอชอ คอชอ มาจากคำว่าคอชอ คอชาอา คอชาอา หมายถึงคอชอ ก็คือคอชอ ไม่ใช่สมาธินะพี่น้อง หมายถึงความนอบน้อม ยอมจำนน อ่า หัวใจของเขาจะนอบน้อมยอมจำนน อ่า เมื่อเขาซิกริลลา ก็คือเมื่อเขารำลึกถึงอัลลอฮ์ เมื่อเขาเจอคำสั่งของอัลลอฮ์ เมื่อเขาอ่านกุรอาน เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเราอยู่กับคำแบบนี้นะ มันก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ขอโช ขอโช มาอีกแล้ว อ่า เราก็จะเข้าใจ เห็นไหมพี่น้อง อ่า เราตามไปดูของเรากันต่อ เสร็จทีนี้ เดี๋ยวนะ อ่า พี่น้อง เห็นภาพหรือยังนี่ เวลาเราอยู่กับคำแบบนี้ เราก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ แล้วเราก็จะเข้าใจ อ๋อ เราก็เจอแล้ว นี่ วาคอชาอาตีนเนี่ย คอชาอาตินก็คอชอ คอชอ ฮัมเบอร์ เห็นไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง อืม ไม่ยอมไปเนาะ อ่า นี่พี่น้อง นี่เราต้องทำแค่นี้พอ อ่า วาโคชาอาติน วาโคชาอาติน เห็นไหม ฮัมเบอร์ อ่า ก็คือคำเดียวกันเลยกับ กับคำคำนู้น เพียงแต่นี่แหละภาษาอาหรับเนาะ อย่างเขาจะ เขาจะเปลี่ยนตามรูปแบบนามกริยาผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ อย่างมุสลิมะ มุสลิมีน เห็นไหมก็เอามาจากมีมตัวมีมตัวซีน มุสลิมะ มุสลิมีน ก็คือผู้ศรัทธาผู้หญิง ผู้ศรัทธาผู้ชายเนี่ย ก็จะเปลี่ยนรูปของเขาแต่คำคำมันก็จะคุ้นๆจะแนวแนวเดียวกันนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ ก็คือฮัมเบอร์ ก็คือคำเดียวกันมาจากคำว่า มาจากฮูรุฟสามคำก็คือคอชาอา ก็เป็นวาคอชาอาตี วาคอชาอาตี ก็คือฮัมเบอร์เหมือนกัน ก็คือคอชอ มาจากคำว่าคอชอ ยอมจำนน แล้วก็นอบน้อมยอมจำนนเหมือนกันเนาะ ทีนี้ ผู้ที่มันมีผู้เรียกกับผู้ร้องเรียกนะพี่น้องนะ ตะกี้เนาะ ผู้เรียก ผู้เรียกกับผู้ร้องเรียก อ่ะ อันนี้ผู้เรียก อันนี้ผู้เรียก กับผู้ตาม กับผู้ตาม นี่นะ แล้ว เอ่อ นอบน้อมอะไรตรงนี้อัลลอฮ์บอกว่าเราก็มาดูต่ออะไรนอบน้อมอัลลอฮ์ก็บอกต่อมาว่า อัลอัสวาตก็คือ voice อัลลอฮ์พูดถึงเสียงพี่น้องอ่าเสียงของเขาเป็นยังไงอ่ะเราตามไปดูให้จบก่อนนะพี่น้อง ลิรอฮ์มานอ่ะเสียง voice ลิรอฮ์มานลีแปลว่าต่อหรือว่าเพื่อด้วยอะไรพวกนี้นะลีเนาะ รอฮ์มานอ่าตรงนี้อัลลอฮ์ใช้คำว่ารอฮ์มานไม่ได้ใช้คำว่าอัลลอฮ์นะนะ อัลลอฮ์ใช้คำว่า เสียงของเขาจะนอบน้อมถ่อมตนต่อใครต่อลิรอฮ์มานต่อผู้ทรงเมตตา most gracious ผู้ทรงเมตตา ฟาลาฟาลา ฟาลา ฟาลาก็คือ so not และไม่อ่าและไม่ ตัสมาอู ได้ยินอ่า และในขณะนั้นจะไม่จะไม่ได้ยินได้ยินอะไรอิลลาในฉากนี้จะไม่ได้ยินอิลลา except นอกจากอ่าตัสมาอูก็คือได้ยินเฮียนี่เฮีย อิลลานอกจากฮัมซาฮัมซาคืออะไรฮัมซาฮัมซาก็คือ faint sound faint sound ก็คือเสียงแผ่วเบาเสียงของคนที่คล้ายๆจะเป็นลมคนจะเป็นลมก็เสียงก็จะค่อยๆแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็คือ faint sound เนี่ย sound ก็คือเสียงเนาะฮัมซานี่ก็คือเสียงแสดงว่าในฉากฉากนี้เป็นฉากหน้า ในวันอาคิเราะห์เมื่ออยู่ จะมีฉากของผู้เรียกก็คือเป็นเป็นมาลาอิกะเนาะเป็นมาลาอิกะเรียกเราเรียกมนุษย์เนี่ย แล้วก็มีผู้ตามก็คือเราเนี่ยแหละหรือว่าผู้ตามทั้งหลายเนี่ย will follow ก็จะตามผู้เรียกโดยไม่มีการเบี่ยงเบนเนี่ยเบี่ยงเบนอีวาจาไม่มีการบ่ายเบี่ยงเพราะบ่ายเบี่ยงไม่ได้แล้วนะวันนั้นเรียกไปทางไหน ถึงแม้ว่าขาจะไม่ยอมตามไปก็ตามนะแต่มันไปนะ ถึงแม้หัวใจบอก อยากไม่อยากจะตามไปเนาะผู้เรียกเนี่ยมาลาอิกะเนี่ยวันนั้นนะแต่ว่าขาของเราเนี่ยมาชาอัลลอฮ์มันก็พาไปเองเนาะขามันเดินตามไปเองนะจะเดินสภาพไหนอย่างไรอ่ะนะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกฉากนี้นะฉากตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือจะตามไปอย่างไม่บ่ายเบี่ยงแล้วเมื่ออยู่ตอนหน้าอัลลอฮ์ลิรอฮ์มาเนี่ยอ่าลิรอฮ์มานก็มีอัลลอฮ์อยู่ด้วยฉากนี้ ลิรอฮ์มาน อยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เนี่ยแสดงว่าในฉากนี้มีใครบ้างพี่น้อง มีผู้เรียก มีมาลาอิกะฮ์ มีผู้ตาม แล้วก็มีอัลลอฮ์นะ ลิรเราะห์มาน แล้วตาม ผู้ตามเนี่ยก็จะตามเพื่อไปอยู่หน้าลิรเราะห์มานเนี่ย และเป็นยังไงวันนั้น วะคอชาอาตีอัสวาต ก็คือ เสียงของเขาจะนอบน้อม อัลลอฮ์ไม่ได้พูดถึงว่าเขานอบน้อมนะ อัลลอฮ์เน้นไปที่เสียง เสียงของเขาจะนอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ แล้ว ในความนอบน้อมเสียงที่ยอมจำนนตรงนี้เป็นอย่างไร อัลลอฮ์ก็บอกว่าสภาพตรงนี้เป็นอย่างไร เนี่ยนะพี่น้อง หนึ่งประโยคของพี่น้องก็จะเสมือนหนึ่งสูเราะห์ที่สูเราะห์มีหัวข้อที่อยากบอก แล้วก็ตรงกลางก็คือเนื้อเรื่อง ปลายปลายสูเราะห์ก็จะเป็นสรุป ในอายัดก็เช่นกัน อันนี้ก็คือต้นสูเราะห์ก็คือเยาก็คือวันอาคิเราะห์ ในเนื้อเรื่องวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และท้ายท้ายสูเราะห์ก็จะเล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสียงเป็นอะไร เสียงที่นอบน้อม แล้วท้ายๆอายัดก็จะบอกว่าเสียงที่นอบน้อมเนี่ยสภาพเป็นแบบไหน นั่นก็คือเสียงเนี่ยเป็นยังไง เฟนซาวก็คือเสียงแผ่วเบา อ่า นี่แหละ นี่คือการอธิบายของอัลลอฮ์เลยพี่น้อง แค่หนึ่งอายัดก็จะอธิบายเรื่องราวในอายัดนั้นๆ เสมือนกับในหนึ่งซูเราะห์ก็จะอธิบายเสร็จสรรพในซูเราะห์นั้นว่าเป็นอย่างไร เรื่องเรื่องอะไรอย่างไรทำไม อ่า อะไรประมาณนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแค่ในหนึ่งภาพภาพนี้ที่เราเห็นมีบทเรียนมีอายัดมากมายที่เราจะ หัวใจเราจะได้ใคร่ครวญว่าเอ๊ะ ในวันนั้นนะ วันอาคิเราะห์เนี่ย ผู้ที่ไม่ว่าเราอยู่บนโลกในดุนยา วันนั้นเสียงของเราจะตะเบงเป็นอย่างไรก็ตามกับอัลลอฮ์ เราจะบอกว่าเราไม่สนใจเอามีคนบอกเราว่ามีอัลลอฮ์นะเราบอกจริงหรือ อย่างนั้นอย่างนี้เราพูดอย่างนั้นอย่างนี้กับอัลลอฮ์ เราเดา มีคนมาบอกเราว่าเออเราบอกให้ละหมาดนะเออละหมาดแล้วได้อะไรล่ะอย่างนู้นอย่างนี้อ่าคือมีเสียงพูดต่างๆมากมายตามความคิดของตัวเองโดยที่อัลลอฮ์ก็มักจะพูดกับเราเสมอนะว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราอ้างน่ะมันมี มันมีหลักฐานหรือเปล่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่คำพูดของอัลลอฮ์ทุกอย่างถ้าเจ้าเชื่อแล้วว่ามีอัลลอฮ์เนี่ย ว่าอัลลอฮ์เป็นจริงเนี่ยคำพูดของอัลลอฮ์ทุกอย่างคือความจริงและก็มาพูดกับเราตานะใช่ไหมพี่น้อง แต่ เนี่ย ในโลกดุนยานะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ อัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นเราก็ว่าอย่างนี้อ่ะบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยๆเห็นไหมอีวาจาบ่ายเบี่ยงใช่ไหมพี่น้องเราก็บอกอย่างนั้นอัลลอฮ์บอกว่ามีพระเจ้าอ่ะเราก็บอกว่าไม่มีพระเจ้าพอพอผู้ที่มีพระเจ้าอัลลอฮ์บอกว่า ต้องละหมาดนะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่เอาต้องต้องคลุมผ้านะต้องต้องใส่ฮิญาบนะโอ้มันร้อนอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเบี่ยงไปเรื่อยๆอ้างโน่นอ้างนี่เพื่อที่จะเบี่ยงทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าทางที่เส้นตรงที่อัลลอฮ์พอใจนะต้องเป็นบ่าวที่ดีต้องสวมฮิญาบนะเราชอบแบบนี้นะอ่ามันจะเป็นผลดีกับเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะโอ้ยไม่เอามันร้อนอย่างนั้นอย่างนี้อ่านี่คือการบ่ายเบี่ยงจากคำสั่งของอัลลอฮ์นะณวันนั้นพอเรามาอยู่ณอัลลอฮ์ณวันนี้อ่าวันเยามาอิซินวันไหนวันอาคีเราะห์แล้วเป็นยังไง เสียงที่เคยตะเบงอย่างนั้นอย่างนี้เสียงที่เคย อ้างอย่างโน้นอย่างนี้จะเป็นยังไงนะณวันนี้พี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าณวันนี้เสียงของเขาก็จะนอบน้อมอัลลอฮ์ไม่ได้พูดถึงหัวใจเลยนะ อัลลอฮ์พูดถึงเสียงพี่น้องเราก็ก็เริ่มเลอะลงไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยว เราจะเอาออกให้หมดก่อนนะพี่น้อง นี่ เราเริ่มเลอะเลือนอีกแล้วอ่าเราเริ่มเลอะเลอะ อัลฮัมดุลิลลาห์เห็นไหมพี่น้องพอณวันที่เราไปอยู่หน้าอัลลอฮ์ ไม่มีอีกแล้วการบ่ายเบี่ยงคำพูดของเราเมื่อเราเห็นแล้วเราเห็นอัลลอฮ์จะจะแล้วในวันนั้น เรากับมาลาอิกะเราก็มาลาอิกะเรียกไปทางไหนเราก็จะต้องเดินตามไปทางนั้นไม่มีการบ่ายเบี่ยงและ เสียงของเราณวันนั้นก็จะเป็นเสียงที่นอบน้อมต่อยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เสียงที่แผ่วเบาเราไม่กล้าที่จะอ้าปากเสียงดังกับอัลลอฮ์อีกแล้วในวันนั้นนะและอัลลอฮ์พูดถึงพระองค์ในวันนั้นว่าผู้ทรงเมตตาเนาะวันนั้น แม้กระทั่งผู้ปฏิเสธที่ชั่วที่สุดในโลกใบนี้ที่ทรยศอัลลอฮ์ที่สุดในโลกใบนี้เขาก็ยังหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์นะพี่น้องเพราะว่าอัลลอฮ์บอกแล้วว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงเมตตาถ้าอัลลอฮ์พอใจใครในวันนั้นแม้เขาจะเป็นคนชั่วที่สุดในโลกใบนี้อัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์ก็จะเมตตาเขาพี่น้องเพราะฉะนั้น เราต้องหวังที่สุดก็คือหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์พี่น้อง เพราะฉะนั้นความรู้สึกของผู้ศรัทธาจะต้องหวังตลอดเวลาหวังในความเมตตาเราอย่าสิ้นหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่าเรารู้สึกว่าเราบาปเยอะอย่างไรก็ตามพี่น้องเราต้องหันกลับมาหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะอัลลอฮ์เป็นเป็นผู้ทรงเมตตาและทรงอภัยที่สุดพี่น้องนะอัลลอฮ์รักความการการเข้าหาอัลลอฮ์การกลับเนื้อกลับตัวนะพี่น้องนะ นี่แหละ แล้วเสียงในวันนั้นเสียงที่นอบน้อมก็คือเสียงฮัมซา ก็คือเสียงที่แผ่วเบาที่สุด แทบจะไม่อยากให้อัลลอฮ์ได้ยิน แทบจะกระซิบกับตัวเองก็ ก็ ก็ไม่กล้าที่จะกระซิบแม้กระทั่งตัวเองจะได้ยินก็ ก็ ก็เบา เบาแล้ว เป็นไปได้ก็คือไม่กล้าที่จะเอ่ยเสียงใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องนะ อ่า นี่คือสภาพวันนั้นพี่น้องนะ ถ้าวันนี้เราไม่เข้าหาอัลลอฮ์ เราไม่มานอบน้อม ไม่เอาหัวใจของเรามานอบน้อมต่อจดหมายรักของอัลลอฮ์ ต่อคำพูดของอัลลอฮ์ แล้วณวันอาคีเราะห์ อัลลอฮ์ถึงบอก อัลลอฮ์พูดถึงเสียง อ่า เมื่อคำพูดของอัลลอฮ์ไม่สนใจ วันนั้นเสียงของเจ้าในวันนั้น เจ้าก็จะยอมจำนนโดยปริยาย โดยอัตโนมัติเลยวันนั้นนะ อ่า เสียงของเจ้าวันนั้น วันนี้ไม่เป็นเสียงแห่งการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์มาน แล้วณวันนั้นเจ้าเสียงของเจ้าก็จะเป็นแบบนี้ด้วยความกลัวนะ เพราะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นอย่างไรแล้วนะพี่น้อง มันช่างน่ากลัวจริงๆฉากนี้พี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์ นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลเนาะ เราถึงอยากจะชวนพี่น้องมาอยู่กับคำพูดของอัลลอฮ์ มาเข้าใจคำพูดของอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์บอกถัดไปอย่างไรพี่น้อง เรามาดูต่อซิ อืม อ๋อไม่ใช่ แล้วถัดไปล่ะ อ่า นี่ แล้วอายะถัดไปล่ะ อันนี้คือหนึ่งร้อย นี่นะพี่น้อง อ่า เยามาอีซินตะกี้ หนึ่งร้อยแปดของเรา เอา เดี๋ยวแก้ไขนิดนึง อ่า ตกลง อืม นะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วก็ตะกี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวสีแดงก่อน อืม เราอยู่เราผ่านไปแล้วตะกี้เห็นไหมพี่น้อง หนึ่งร้อย เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อย นี่ หนึ่งร้อยแปดของเรา อืม อีวาจา นี่นะ เยามาอีซีพี่น้อง อ่า นี่นะ อ่า วยาวัน ก็คือ หนึ่งร้อยแปด ของเราผ่านไปแล้วเนาะ อ่า เห็นไหม เรามีอีวาจาแล้วของเราเนาะ อ่า พี่น้องเห็นไหม อีวาจานี่เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ อ่า แล้วก็เรามาดูต่อซิ หนึ่งร้อยเก้า ว่าอย่างไร อ่า จะทันไหมเนี่ยพี่น้องกี่โมงแล้ว อืม นะ แล้วเสร็จหรือว่าเรามาดูอีกข้อหนึ่ง เยามาอีซี แล้วก็วันนี้เราว่าน่าจะจบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องอ่ะเราจะตามไปดูอายาตที่หนึ่งร้อยแปดของเราเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะในวิดีโอหน้านะพี่น้องนะอ่าเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะยืดยาวเพราะว่ามันก็มันก็ยาวอยู่เนาะอ่าอินชาอัลลอฮ์ในอายาตเนี้ยอายาตหนึ่งร้อยแปดเรายังค้างพี่น้องอยู่นะอายาตหนึ่งร้อยแปดผลของผู้ที่ละเลยจดหมายรักของอัลลอฮ์ในดุนยาเนาะหัวใจเขาจะแข็งกระด้างทำให้เขาไม่นอบน้อมต่อคำพูดของอัลลอฮ์และผลในวันอาคีเราะห์เขาจะเป็นเช่นนี้ในหนึ่งร้อยแปดเนาะพี่น้องผ่านไปแล้วต่อไปอินชาอัลลอฮ์วันพรุ่งวิดีโอหน้านะพี่น้องนะเราจะตามมาดูหนึ่งร้อยเก้าของเราอัลลอฮ์จะบอกว่าอย่างไรมีบทเรียนอะไรให้เราบ้างนี่เราไม่ได้ลงลงลึกมากนะพี่น้องเราแค่เอาตามเอาตามที่เราเห็นตามอายาตนี้นะพี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าเราไม่อยากจะให้วิดีโอเรายืดยาวเนาะอ่าอัลฮัมดุลิลลาห์อินชาอัลลอฮ์เรามาตามดูหนึ่งร้อยอายาตที่หนึ่งร้อยเก้าเอ่อในวิดีโอหน้านะพี่น้องวันนี้ก็ต้องขอชูโกตกับอัลลอฮ์อย่างมากมายอ่ากับเรื่องราวของแนวทางของหัวใจในการตะดับบูรอายาตของเราในวันนี้นะพี่น้องนะอัลฮัมดุลิลลาห์หวังว่าพี่น้องคงจะได้รับประโยชน์จากอายาตของพระองค์ในวันนี้นะพี่น้องนะอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนต้องขอจบนะพี่น้องนะอัลลอฮุมะศอลลีวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์